กาฬวฬิยเศรษฐี ผู้ได้ขุมมหาสมบัติจากยักษ์ตอนที่3ภรรยาของกาลวลิยะ เมื่อได้กลับมาภายในพระนครแล้ว ก็รีบเข้าเฝ้าพระราชาในทันที ได้ทูลเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ทรงทราบ พระราชาตรัสถามว่า เรื่องที่เธอเล่ามาทั้งหมดนั้นน่ะเป็นความจริงหรือ เธอได้นำอาหารไปให้บุรุษ ที่ถูกเสียบหลาวจริงละหรือ นางจึงทูลรับรองว่า เป็นเรื่องจริงแท้แน่นอน ถ้ายังแคลงพระทัยอยู่ ก็ขอจงส่งราชบุรุษ ไปดูมวยผมที่หม่อมฉันตัดไว้ ในที่ตะแลงแกง ซึ่งบุรุษนั้นถูกเสียบหลาวเถิด พระราชาทรงสดับเท่านี้ ก็ทรงหายแคลงพระทัย ได้ส่งราชบุรุษ ไปนำเอาทรัพย์สมบัติจากขุมทรัพย์ทั้งสองแห่ง มาในวันนั้น ทรัพย์ทั้งหมด เมื่อนำมากองรวมกันที่พระลานหลวงแล้ว ได้มีจำนวนมหาศาล พระราชาจึงประกาศ ในท่ามกลางมหาชนที่มาชุมนุมกัน เพื่อดูทรัพย์ที่มากมายนั้นว่า ทรัพย์ที่มากขนาดนี้ ของคนอื่นในพระนครนี้มีบ้างไหม ก็ทรงได้รับคำตอบจากชนทั้งหลายว่า ไม่มีพระเจ้าค่ะ ในที่สุด พระราชาจึงทรงรับสั่ง ให้นายกาลวลิยะ สามีของนางเข้าเฝ้า แล้วทรงมอบฉัตรเศรษฐีให้ แต่งตั้งนายกาลวลิยะ ให้ดำรงตำแหน่งเศรษฐีประจำเมือง จำเดิมแต่นั้นมา ภายในวันที่7นับแต่วันที่ทั้งสองสามีภรรยา ได้ถวายข้าวยาคูแด่พระมหากัสสปะเถระ นายกาลวลิยะ ได้เป็นเศรษฐีจริง ดังพุทธพยากรณ์ ที่พระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ทุกประการ นับแต่นั้นมา กาลวลิยะ ก็ได้รับยกย่องให้เป็นหนึ่งในจำนวนมหาเศรษฐี5ท่าน ที่มีสมบัติอัศจรรย์ กระทั่งเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้น เศรษฐีทั้งห้านั้นคือ โชติกะเศรษฐี เมนทกะเศรษฐี ชฎิลเศรษฐี ปุณณเศรษฐี และกาลวริยะเศรษฐีนั่นเอง ทั้งนายกาลวริยะและภรรยานั้น เป็นผู้มีบุญที่หัวใจไม่เกี่ยงเลย แม้ว่าตนเองจะยากไร้ และอาหารนั้นก็หามาได้โดยยาก แต่ทั้งสองก็ยอมสละอาหารของตน ออกทำทาน ซึ่งเป็นสิ่งที่คนอื่นทำได้ยาก เหตุนี้เอง ผลบุญจึงเกิดขึ้นกับคนทั้งสองอย่างเป็นอัศจรรย์ นอกจากนี้ พวกเขายังได้ถวายทานที่ครบองค์ประกอบแห่งความบริสุทธิ์ ที่เป็นเหตุให้แม้ไทยธรรมจะมองดูน้อย แต่ก็ได้บุญมาก เพราะประการแรก ได้ถึงพร้อมด้วยวัตถุทานที่บริสุทธิ์ คือข้าวปลาอาหารที่ได้มานั้น ก็ได้มาโดยการประกอบสัมมาอาชีวะ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง ประการที่สอง ถึงพร้อมด้วยบุคคลบริสุทธิ์ คือผู้มารับถวายอาหารนั้น เป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส และเป็นผู้เพิ่งจะออกจากนิโรธสมาบัติ ที่เข้ามาแล้วตลอด7 วัน และประการที่สามคือ ถึงพร้อมด้วยเจตนาบริสุทธิ์ คือไทยธรรมแม้จะมีน้อย เป็นไทยธรรมของคนยาก ซึ่งเตรียมเอาไว้เพื่อบริโภคเอง แต่เมื่อนางเห็นพระเถระ ก็เกิดความเลื่อมใสอย่างแรงกล้า ได้ตัดใจ สละอาหารมื้อนั้นถวายให้แก่พระเถระ ด้วยความปลื้มใจ ไม่นึกเสียดายแม้สักนิดเดียว ทั้งไม่นึกว่าตนเอง จะมีกินอีกหรือไม่ในวันนี้ เมื่อได้ถวายไปแล้ว นางก็ได้นำข่าวบุญนั้นมาบอกสามี แม้สามีก็พลอยปิติยินดี ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับนางไปด้วย ดังนั้น ทานที่ได้ถวายกับพระอรหันต์ด้วยจิตศรัทธาในวันนั้น ผลบุญที่เกิดขึ้น จึงมากมายเกินควรเกินคาด ทำให้ทั้งสอง กลายเป็นมหาเศรษฐีภายในเวลาไม่กี่วันเท่านั้น การทำบุญกับเนื้อนาบุญ ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น เป็นสิ่งสำคัญมาก แม้ไทยธรรมของเราจะมีอยู่เพียงเล็กน้อยก็ตาม แต่ถ้าหากทำถูกหลักวิชาทั้งสองอย่างนี้แล้ว ย่อมมีผลมาก ซึ่งพวกเราโชคดีมาก ที่ได้มาเกิดบนผืนแผ่นดิน ที่มีพระพุทธศาสนา มีเหล่าพระภิกษุสามเณรเป็นเนื้อนาบุญให้เรา ได้ทำบุญอยู่ตลอดเวลา ขอเพียง พวกเราร่วมมือร่วมใจกัน เมื่อมหารัตนวิหารคตสำเร็จแล้ว และเมื่อวันนั้นมาถึง เหล่าพุทธบุตรจากทั่วโลกมารวมกัน เราจะได้ถวายมหาทาน แด่ทักขิไณยบุคคลอันเลิศ จำนวนนับแสนนับล้าน จะเป็นภาพที่งดงาม ติดตาตรึงใจ ให้เราได้ปิติเบิกบานในบุญ ไปนานแสนนาน จนวันสุดท้ายของชีวิตทีเดียว และบุญใหญ่ ที่เราได้ทำเอาไว้นี้เอง จะเป็นเสบียงสำคัญให้เรา ไปสู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษ ได้ติดตามสร้างบารมีไปกับหมู่คณะ จนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม